เพื่อนครับวันนี้ผมก็มาอัปเดต Bitcoin ในภาพระยะสั้นเนาะมาวางแผนการเทรดแล้วก็แนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยจะยังปรับตัวขึ้นไปต่อได้ไหม run trend ยังไงดีนะครับและก็วันนี้ผมมีกิจกรรมมาอัปเดตเพื่อนเนี่ยมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดี ที ทำกิจกรรมง่ายๆที่ BYBIT ไปตามรับฟังในคลิปนี้กันครับ ลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ดเนาะก็เป็นวันที่หลายคนเนี่ยอาจจะทำกิจกรรมอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเลยนะ อย่าพลาดดูfeecrypto นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พร้อมทั้งคอมเมนต์ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะและก็เพื่อนๆครับใครที่เทรด crypto อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเองนะครับอยากจะมาวางแผนการเทรดกับผม อยากให้ผมวางแผนให้หรือฟังมุมมองการเทรดจากผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ BYBIT ใต้คลิปด้านล่างเนาะที่ BYBIT เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุด แล้วก็จะมีห้องที่เพื่อนๆพากันเทรดด้วยนะเพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วมพูดคุยกันได้นะจะมีแอดมินเข้าพาเทรดรวมถึงมีห้องนะครับที่ผมได้พาเทรดด้วยนะง่ายๆครับเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ BYBIT ใต้คลิปด้านล่างเนี่ยแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code Line ตรงนี้ได้เลยเนาะแจ้ง ยู ไอ ดี กับแอดมินได้ที่ห้อง LINE บอกว่าอยากจะเข้าห้องแผนเทรดนะครับเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Line ผมรับจำนวนจำกัด ที่สำคัญก่อนที่ไปติดตามอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin นะครับก็ผมมีกิจกรรมล่าสุดจากทาง BYBIT นะมีอยู่มีอยู่ สอง กิจกรรมด้วยกันนะก็คือเป็นกิจกรรมการแข่งขันการเทรดฟิวเจอร์นะครับมูลค่ารางวัลเนี่ยสูงถึง หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดี ที นะก็จะแบ่งเป็นในฝั่งของ Volume Trade แล้วก็ พี แอนด์ แอล เนาะก็จะมีอย่างละ ห้าแสน แล้วก็ ห้าแสนเนาะสองอย่างนี้ เพื่อนๆเนี่ยกดลงทะเบียนได้เลยนี่ผมกดลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เวลาแข่งขันเนี่ยก็ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับนับถอยหลังอีก สิบหก วันนั่นเองนะซึ่งเงื่อนไขเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาดูด้านล่างได้เลยเนาะเขาจะมีเงื่อนไขบอกเพื่อนๆอยู่นะว่าตัวเองเนี่ยตรงตามเกณฑ์ไหมนู่นนั่นนี่ไหมนะครับอย่างน้อยๆนะครับเพื่อนๆก็คลิกลิงก์ BYBIT ใต้คลิปด้านล่าง หรือใครที่เทรดอยู่แล้วเนาะก็เพียงแค่คลิกลิงก์กิจกรรมนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะส่วนกิจกรรมต่อไปก็เป็นในฝั่งของ Spot นะครับใครที่เทรด Spot ก็จะมีในฝั่งของ Layer หนึ่ง Layer สอง แล้วก็ Wave สามเหรียญมีมอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆก็กดลงทะเบียนได้เลยนะจะอยู่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น Spot มูลค่ารางวัลเนี่ยก็หลักแสนดอลลาร์เนาะอีกอันหนึ่งก็คือหลักล้านดอลลาร์ก็แบ่งอย่างละ ห้าแสน ห้าแสน เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกได้ทั้ง สอง กิจกรรมนี้เลยนะครับด่วนสุดๆนะใครที่เทรดอยู่แล้วหรือใครที่ยังไม่ได้เทรดก็ลองเปิดใจกันดูนะเพราะว่าได้เข้าห้อง LINEเทรดฟรีด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี่นะค่าธรรมเนียมที่เทรดในการเทรดที่ถูกที่สุดเข้าร่วมกิจกรรมการเทรดเข้าห้อง LINEเทรดเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ BYBIT ของผมเท่านั้นนะครับใครที่มีลิงก์แนะนำของผมอยู่แล้วนะก็มาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับเอาล่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin ในภาพระยะสั้นแล้วกันเนาะในภาพระยะสั้นเนี่ยผมมองไปใน time frame สี่ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากอ๋อนัยสำคัญใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะก็จะใช้ในฝั่งของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับในการ run trend หรือจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ได้นะเพื่อนๆใช้ สอง เส้นนี้เนาะซึ่งจุดแรกนะครับผมเอาให้ดูในฝั่งของ liquidation แล้วก็จะเป็นในฝั่งของแนวรับจากแท่งเทียน demand zone แรกในภาพระยะสั้น time frame สี่ชั่วโมงใครจะเข้าเทรดนะผมก็มองว่ามันเริ่มเข้าใกล้สู่ในฝั่งของ demand zone แล้วก็ในฝั่งของ liquidation เนาะด้านล่างนะก็ล้างฝั่งขา long ลงมาบริเวณโซนนี้เราๆประมาณช่วง สามหมื่ มื่นหกพันสามร้อย สามหมื่นหกพันหกร้อย เนี่ยเป็นการเข้าเทรดฝั่งหน้าขาขึ้นที่น่าสนใจ เป็นการเล่นสั้นนะ ผมใช้คำว่าเป็นการเล่นสั้น หลุด low นี้ก็ เอส แอล อาจจะ ที พี แถวๆช่วงไหนเอ่ย ผมก็มองเป็นแถว high เดิมไปเลยนะก็เป็นในฝั่งของสภาพคล่องด้านบนที่ สามหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกันเห็นได้ว่าแท่งเทียนเนี่ยแรงขายเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงมาบ้างแล้ว Sto เนี่ย reset แล้วใน time frame สี่ชั่วโมงนั้น ฉะนั้นหน้า buy ก็อาจจะเหมาะสมเนื่องจากเราก็จะไม่ได้สวนเทรนในภาพใหญ่ๆด้วยเนาะเพราะว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยมันยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะยังคง run trend ตามเส้น อี เอ็ม เอ ได้อยู่ อันนี้ผมเป็นมองไปในภาพระยะสั้นเนาะก็โฟกัสหน้าเทรดประมาณนี้อ่ะผมเปิดสภาพคล่องให้ดูนะก็จะเห็นได้ว่าโซนประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สามหมื่นแปดพัน น่าจะยัง sideway ผันผวนอยู่ในกรอบนี้ไปจนถึงช่วงวันจันทร์นะครับ ฉะนั้นแล้ว Bitcoin ในภาพระยะสั้นผมก็มองว่าโฟกัสหน้าขาขึ้นตรงนี้น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูในฝั่งของ total market cap นะครับใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยจริงๆก็มีสัญญาณ bearish divergence ค้างมาเช่นเดียวกันนะ แต่ยังไม่ยอมหลุดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังที่จะ cross กันลง จากแนวต้านสำคัญออกมาแล้วนะเห็นไหมจุดนี้นะครับเราเบรกออกมาแล้วลุ้นนะลุ้นแอบลุ้นกาวไปต่อได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าใน time frame daily ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนจะ cross กัน แต่เขาไม่ยอม cross ยังปรับตัวขึ้นแบบ bullish ชิบหายนะครับชิบหายวายวอดจาก divergence กลายเป็น convergence ไปซะอย่างนั้นนะครับ และก็สัญญาณที่จะปรับตัวลงมาแบบนี้ของ อาร์ เอส ไอ มันยังไม่เกิดให้ผมเห็นนะนะ และ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังคงยืนเหนือโมเมนตัมได้อยู่นะครับ ผมอาจจะยังมองว่าในห้วงของสัปดาห์หน้า อาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับ สักระยะหนึ่งในฝั่งของ crypto หลากหลายเหรียญนั่นเองนะ จะเห็นนะว่ายังมี supply zone ติดเอาไว้อยู่ ผมก็เลยมองว่าในห้วงสัปดาห์หน้าน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวได้อีกไม่มากก็น้อย อยู่ที่ว่าจะผ่านในฝั่งของแนวต้านตรงนี้ไปได้หรือเปล่า supply zone ของ total market cap บริเวณโซนนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่หก โดยประมาณ ถ้าผ่านมาได้เนี่ย ผมมองว่า Bitcoin นี่จะไป สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าผ่านโซนนี้ได้นะ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์เนาะ ถ้าผ่าน สี่หมื่น ดอลลาร์ได้ แบบเต็มๆแท่งสวยๆนะ สอดคล้องกันด้วยนะ ผมว่า Bitcoin เนี่ยจะไป สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงมากๆ แต่เอาง่ายเราโฟกัสที่ช่วง สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่น ก่อนเนาะ ว่ามีแท่งเทียนในการกลับตัวไหม พร้อมทั้งดูในฝั่งของ total market cap เองด้วยนะครับ น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับ ซึ่งผมมีการวางแผนเทรด spot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเพื่อนๆสมาชิก ก็เป็นเพื่อนๆที่เทรดที่ BYBIT เนาะ เพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์นี้แจ้ง ยู ไอ ดี นะครับ สแกน คิว อาร์ code Line แจ้ง ยู ไอ ดี กับแอดมินได้ที่ห้อง Discord หรือห้อง ไลน์ ได้เลยนะครับ ผมรับจำนวนจำกัดนะอ่ะแล้วก่อนไปฟังสรุปนะครับ เพื่อนๆใครที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมเนี่ย ผมอัปเดตให้ทุกๆแผนนะครับ แบบ Exclusive มากๆ ทุกๆแผนเลยจริงๆนะครับ ก็เพียงแค่กดสมัครนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ใครใช้ iOS นะครับ ก็เปิดผ่าน Safari เนาะ แล้วก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ตกเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทเนาะชำระผ่าน Shopee Pay น่าจะสะดวกที่สุดนะครับโอเคในมุมมองของการนับ wave นะผมก็เอามาแบ่งปันนะครับเขาก็ได้มองว่าอาจจะมีการย่อแหละเพราะว่าขึ้น สาม จบเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะลง สี่ ก็อยู่ราว Fibo ประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสอง รวมถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็โซนประมาณ สามหมื่นสามพัน แล้วก็จะเป็นช่วงประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์เพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้ไว้ สอง โซนนะซึ่งไอ้ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ตรงนี้เนี่ยจะมีการเปิด gap ทิ้งไว้ด้วยเนาะประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้แล้วผมก็ได้อัปเดตบอกเพื่อนๆไปบ่อยแล้วแหละนะครับก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันมุมมองในการย่อพักตัวจากแนวรับสำคัญของ trend line ขาขึ้น เรามีการเบรกแนวต้านสำคัญจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย มาแล้วด้วยนะครับ จุดแถวๆนั้นก็จะอยู่ราว สามหมื่น ก็จะเป็นเหมือนการนับ wave นะครับที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มีของอยากจะช้อน spot ในภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย จะไปกาวกันที่ สี่หมื่นแปดพัน ที่ผมได้บอกถึง total market cap ที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงเนี่ยฉะนั้นมุมมองนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะย่อหรือเปล่านะ อาจจะขึ้นไป สี่หมื่นแปดพัน เลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะมีการขึ้นไปถึง สี่หมื่นแปดพัน จะย่อทีหลังก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะย่อก่อนหรือจะย่อหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นเองเนาะอ่ะแล้วผมก็ฝากทิ้งท้ายกิจกรรมที่ BYBIT นะครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ของผมใต้คลิป หรือใครที่มีลิงก์ BYBIT เทรดที่ BYBIT อยู่แล้วเนาะ ผมจะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ให้นะครับ จะเป็นในฝั่งของ Future Trade นะครับ มูลค่ารางวัลรวมถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ ก็แบ่งในฝั่งของ Volume Trade แล้วก็ พี แอนด์ แอล เนาะอ่ะเพื่อนๆลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Trade Spot เนี่ยมูลค่ารางวัลสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เนาะ ก็มีสนามแข่งหลากหลายสนามนะครับ เพื่อนๆก็ร่วมสนุกกิจกรรมได้เลย มีอยู่ สอง กิจกรรมนะครับ ก็สิ้นสุดประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ฝากมาร่วมสนุกกับกิจกรรมกันเยอะๆเนาะบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่กวันมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ